วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ที่ศูนย์อุโมงค์ลดโลกร้อน ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองลำพูน นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรม พัฒนาลำน้ำปิงห่าง เนื่องในวันฉัตรมงคล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สร้างความสมัครสมานสามัคคี ในการทำประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีจิตอาสาได้ร่วมกันกำจัดวัชพืช ผักตบชวา และสิ่งกีดขวางในลำน้ำปิงห่าง ตลอดจนเก็บขยะ ตัดแต่งต้นไม้ และกิ่งไม้ริมสองฝั่งริมน้ำ เพื่อให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกและไม่เกิดน้ำเน่าเสีย สอดคล้องกับโครงการฟื้นฟู และแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำลำปิงห่างของจังหวัดลำพูน จากนั้นได้ลงพื้นที่ไปบ้านป่าเศร้า เพื่อร่วมกันปลูกต้นลำไยพันธุ์เบี้ยวเขียวป่าเศร้า โอกาสนี้นางพจนีศิลารัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรม ภาคเหนือได้สนับสนุนงบประมาณสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ธมิสา รายงาน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำ